เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนิคชิวอีกเช่นเคยกับ r e d Alert 3 Uprising นะครับทุกคนเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นดาปบนล็อกชิโนบิกันนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมลองเข้าไปแซมเปิลดูตอนนอกรอบนะครับสารภาพเลยว่าโคตรท้อยากชิบหายคือแบบโอ้โห,โหคือแบบมันไม่ได้เกิดจริง,รง,รง,รงๆอิอะทุกคนคือแบบเล่นจนหงุดหงิดคือบอกเลยผมเล่นแล้วเล่นอีกเล่นแล้วเล่นอีก บอกเลยถ้าไม่เล่นนอกรอบนี่คงเป็นสิบพาร์ตไอ้อด่านเนี้ยซึ่งพอเล่นยังไงไม่ผ่านผมก็ได้ลองไปหาข้อมูลด้วยครับว่าเออแบบคนอื่นเขาเล่นกันยังไงให้มันผ่านไอ้ด่านเนี้ยซึ่งเอาจริงๆผมก็ผมก็งงวนาะแต่ก่อนตัวเองชนะไปได้ยังไงไอ้ด่านนี้ซึ่งผมแต่ก่อนอ่ะก่อนลบเกมนี้ไปะนะผมก็ผ่านด่านนี้ไปแล้วแหละแต่มันก็นานมากละจนลืมวิธีผ่านไปหมดละซึ่งก็พอจะรู้วิธีผ่านแล้วแต่ก็ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่าบอกตามตรงว่าไม่มั่นใจอยู่ดีว่าจะผ่านโอเคถ้าผ่านได้ในรอบเดียวก็แล้วไปซึ่งวิธีการผ่านก็คือรัดครับเริ่มเร็วบุกเร็วอย่างน้อยๆนะทุกคนอย่างน้อยๆไม่ต้องเก็บทุกฐานก็ได้อย่างน้อยขอเก็บอิโซเวียเนี่ยให้ได้เพราะไม่งั้นถ้ามีโซเวียตอยู่มันปวดมากทุกคนถ้าเกิดมีแค่ญี่ปุ่นอนะ่ะโอเคพอไหวพอไหวนะไม่ได้บอกว่าไหวพอไหวแต่ถ้าเกิดมีโซเวียตนี่คือแบบโอ้ย ยากสุดตรีนเอาละครับทั้งนั้นก็ไปกันเลยรีบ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 ปุ๊บปุ๊บ,บ,บปุ๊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 ปุ๊บปุ๊บปบปุ๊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  โอเคเหมืองหนึ่งเมืองสองผมรู้สึกว่าผมช้านะเนี่ย Construction complete Building Construction complete. New construction. collect the goods. Mega pink core ready. Up, construction complete. Building. Construction complete. Construction I'll complete. The goods. Building. Leu, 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 leu. Construction complete. Building. Construction complete. New construction options. อัปเกรดตคือผมว่าผมช้าไปเนี่ย c o n โอเค Construction complete. Building. Construction complete. ไม่ใหม่ใม่ใม่ผมช้าไปละผมช้าไปละผมว่าผมมาผิดแล้วเนี่ยเนี่ยมันควรจะต้องไวกว่านี้ Construction complete. Building. Construction complete. New construction options. Okay. Upgrade complete. Construction complete. Building. Construction complete. VX. All systems green. Construction complete. All set. All systems green. Building construction complete. Striker standing by. Construction All systems green. Report. Enemy units detected. What do you see? Verticals clean. Via it covered. Systems patrolling. Enemy infiltrator detected. ผมว่าผมชาร์ปไปหวะ. In position. insufficient plans. Copy that. ช้า <c oughs> ไปละช้าไปผมว่าผมช้าไปเนี่ยช้าไปแน่เลยว่ะไหนไงบูฟอออกมาละไป <ersch> ผ <gun> <leaving last. S 1> ่านละเฮ้ยไม่ใช่สิเอาใหม่ช้าไปเมื่อกี้ผมช้าเกินไปทุกคนต้องเร็วกว่านี้ and do feed my terror drones when they arrive won't you they're such hungry little beasts <laughs> construction core complete ready. Set core building unpack. construction complete refinery core ready unpack location set building construction complete Construction complete. Construction complete. New construction. building. Mega Ready. Construction complete. Building. Construction complete. Okay, I'll collect the goods. Building. Construction, okay. complete. construction complete. Construction complete. Building. <Stadium> complete. อ e w c o n s t r u c t i o n options. c o n s <ป>ั r u c t i o n complete. Building. Construction complete. โอเคน่าจะประมาณนี้แหละทุกคน Construction ารก่อสร้างเสร็จอาคารกา u ก่อ o n ้างเ c ร t จโอเคได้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 ประมาณนี้แหละขอไเสียงหมาที่บ้านด้วยทุกคน เสียงน่าจะเข้าไม้แน่นอนโอเคขอไ t เสียงหมานด้วยนะโอเคประมาณนี้แหละบอกเกตเป็นอันนี้ล็อกเกตได้ไหมเอาไปสัก <KENNY> yes, yeah, sir. VX, all systems green. What do you see? Enemy units detected. Enemy infiltrator detected. VX, all systems green. Anything down there? Bye.

ยังไม่มีบูฟ็อกอย่างน้อยอย่างน้อยขอโซเวียตก็ยังดีว้าไปจัดการจัดการบูฟอกก่อนที่มันจะเป็นปัญหาไปจัดการก่อนบูฟอกจะออกมา ออกมาแลบูฟ็อกจะออกมานะ Fox, ออกมาอย่าออกมาเออน,น,นั่นแหละโอเคคือมันไม่แพ้ไม่เป็นไรนะทุกคน แค่ให้มันทำอะไรเราไม่ได้ก็พอบอว่าไปไปญี่ปุ่นไม่น่าจะรอดนะป่านนี้มันน่าจะมีเจ็ตแทงโก้แล้วล่ะไม่น่าจะรอดแต่เท่านี้ก็โอเคละอย่างน้อยเราก็ไม่มีอย่างน้อยเราก็ไม่มีอินี่ละโซเวียตล่ะ เอ้ามันเพิ่งสร้างขานสร้างรถเหรอเสร็จดีว่าแบบนี้เอาได้สองฐานเลยทีนี้เยี่ยมสร้างอะไรมาไม่ทันหรอกไม่ทันไม่ทันสร้างไม่ทันแน่นอนพังก่อนเรียบร้อยสร้างเจ็ตแทงโก้ไม่ทัน โอเคผมว่าญี่ปุ่นอันนู้น่าจะไม่ทันแล้วหรือมั้งแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังกลับมาบ้านก่อนแค่นี้พอที่เหลือเจทังโกมาโอเคผมว่าสีเขียวหมดอนาคตแล้วละ่ะสีแดงก็หมดอนาคตแล้วทีนี้ก็เหลือแค่สีส้ม Let's go! On watch. Got it covered. Auto cannons locked on! Flight! Hitting the boost! Fly. Make a takeoff! Let's go! Don't give them a chance! Fortified fleet upgrade authorized. <coughs> Enemy <coughs> units detected. Make a -go. Let's go! Insufficient funds. Smooth ride! Burning <coughs> Kind of enemy base detected. Jet penguin, top speed. Burning enemy, air. enemy infiltrator detected. Flight. Flight. Hitting the boost. Burning air. Insufficient funds. Burning air. A unit Drop. under attack. Unit lost. No clear view. Got him marked. Make a penguin. Clear up a strike. Closing in. Chambers locked. Okay.

ไม่ได้ว่ะต้องไปเป็นกองทัพไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาไปไปเป็นกองทัพเอาไปแค่นี้ไม่รอดอย่างน้อยเอาไปสักห้าหกลำไป Insufficient funds. ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ผมว่าเรามาดีแล้วล่ะได้อยู่เอาไปสักห้าหกล้ำตังค์อย่าเพิ่งหยุดตังค์อย่าเพิ่งหยุดแต่จะว่ามันก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราก็มีเหมืองอยู่แค่เนี้ยสองเหมือง หาละขอยกลัมหนึง่งคือด่านนี้เก็บเงินยากมากแต่ตอนเนี้ยชินอบิมันไรน้ำยาละ นี่วางไว้นี่เลยเออขึ้นมาก็โดนซะเนี่นเยเ,ออเจ็แทงโกออกมาก็คือโดนผมเก็บทันทีอะมามาดิไม่ชนะอยู่แล้วครับ5ต่อนหนึ่งห้าปะวะโอเคเหลือห้ามา ทุกคนดูอาจจะมองว่าพี่ก็ไม่ได้ยากมากดิวะถ้าเกิดเล่นตอนแรกแล้วเราไม่รู้ผมบอกเลยว่ายากชิบหายคือมันตั้งตัวไม่ได้สักทีอ่ะทุกคนทํายังไงก็ตั้งตัวไม่ได้คือแบบมาถึงโดนดูดเงินโดนดูดเงินโดนดูดเงินคือแบบเป็นดานที่เล่นแล้วงุดจิตมากถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีเล่นอ่ะโอ้โหแบบกว่าจะรู้วิธีเล่นอ่ะเล่นแบบห้าหกเจ็ดแปดรอบเงี้ยจนผมยอมแพ้ต้องไปหาข้อบูเอ้เขาเล่นกันยังไงวะไอ้ดาเนี้ย โอเคผมคิดว่าเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้มองข้ามไปได้ไงว่ได้เกือบไปแล้วโอ้ถ้าเกิดมองข้ามไปนานๆนี่คือมันได้ฐานหลักใหม่เลยนะเกือบไปแล้ว Point defense drones ready. Jet tangle ready. My god. Jet mod, no complaints. Insufficient. Open fire. VX, all systems ready. Enemy guys belong to us. Tear them apart. Flying high. ไม่มีอะไรใช่ไหมน่าจะไม,ม่มีอะไรนะเพราะฐานหลักพังแล้วมันไม่มีอะไรมาจัดการเราหรอกเจสแทงโก้จัดการกับรถมันได้ไหมวะเอ๊ะจัดการกับชิโนโบิได้ไหมวะโอเคได้ช่วยเจสแทงโก้หน่อย System screen. They blow them. Jet Tango here. Blast the Mega An enemy has been defeated. So My Shinobi must have betrayed me. This is the only explanation. A unit is under attack. In motion. Hold on, Tango. Spray up. No survivors. We are in the. They're fighting back! Enemy units detected. Insufficient funds. Engaged. These guys belong to us. You can't miss them. Hey. Striker. Jet mode No complaints. Report. VX. That one. Tap. These guys belong to us. Okay. ทีนี้ก็ได้ชินโนบิแต่ส่วนตัวส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้ชินโนบิอะไรอยู่แล้วนะไม่ค่อยมีผลอะไรกับผมเท่าไหร่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละถามว่าม <capability. S 2> ันดีไหมก็โอเคแหละแค่ผมไม่ได้ใช้เฉยๆ make and Next time, let's just it you and me. จัดการในมอนนี้ก่อนก็ดีนะจะได้ลงไปช่วยกันจริงเฮ้ยยิงอันนี้ก่อนยิงอันนี้ก่อนอันนู้พังเดี๋ยวชิบหาย เรียบร้อยครบก็อย่างที่บอกทุกคนด่านเนี้ยดูเหมือนจะง่ายนะถ้ารู้วิธีเล่นแล้วแต่ถ้าเราเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะยากชิบหายเลยให้ตายเถอะสร้างปุ๊บสายเข้าสร้างปุ๊บสปายเข้าสร้างปุ๊บสไปเข้าจบทุกคนไม่ได้เกิดไม่มีตังใช้ไม่มีอะไรตอบโต้พวกมันเลย โซเวียตเนี่ยตัวดีมันจะส่งเรือไฟฟ้ามาหาเราไม่ได้ตั้งตัวกันเลยอ่ะทีนี้ก็ได้คนครบละญี่ปุ่นเคลียร์ไปอีกหนึ่งสามสิบสามเปอร์เซ็นเป็นสามสิบสามเปอร์เซ็นที่มันเยอะจังวะผมว่าผมปลดล็อกมาเยอะมากนะยังแค่สามสิบสามเปอร์เซนอด่านเรือ ญี่ปุ่นหมดเลยนี่ผมจะโดนลุมใช่ไหมน่าจะใช่น่าจะโดนลุมแน่เลยวะ่ะเกเครับแต่นั้นก็เจอกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีจ้าบอกเลยว่าพาร์ทเนที่มันเร็วอ่ะไม่ใช่ผมเก่งหรืออะไรนะไปหาวิธีเล่นมาแล้ว